วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ
มาเรียนมาเล่นที่ตึกคณะกันดีไหมคะ อ้าวเมื่อกี้น้องชมอยู่ได้ลองทำไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
งั้นแบบนี้ก็จะได้จับเครื่องมือจริงๆเลยใช่ไหมคะ
จับจริงทำจริงเลยค่ะ
เด็กวิศวะต้องใส่ช็อปมาเรียนทุกครั้งจริงไหมคะ สวัสดีค่ะ ชมวิวนะคะ มาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์ค่ะ วันนี้ได้รับหน้าที่มาเป็น MC ให้กับกลุ่ม Chees-Tos ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนั่นเองค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรายังมากับตัวท็อปของเรานั่นเองค่ะ เราไปพบกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือตัวท็อปของเรานะคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชีชมค่ะ จากสาขาวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับคณะวิศวะเนี่ยชมวิวอยากรู้ว่าเด็กวิศวะต้องใส่ช็อปมาเรียนทุกครั้งจริงไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกครั้งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นวิชาที่ต้องลงมือปฏิบัติจริง ถ้าใส่แล้วจะดูเป็นทางการมากกว่าค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าคณะวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยทำผลงานระดับมาตรฐานระดับสากลเนี่ยจริงไหมคะ
จริงค่ะ แต่ก่อนอื่นที่น้องชมวิวจะไปล้วงความลับที่คณะพี่นะคะ พี่จะพาน้องชมวิวลองมาเรียนมาเล่นที่ตึกคณะกันดีไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปที่ตึกคณะกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย งั้นวันนี้เราก็จะได้เรียนทั้งสองวิชาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วิชาเครื่องมือวัดและปฏิบัติการเครื่องกลค่ะ
งั้นแบบนี้ก็จะได้จับเครื่องมือจริงๆเลยใช่ไหมคะ
จับจริงทำจริงเลยค่ะ
ว้ายน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ถ้างั้นเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์กฤษดาไทยวัฒน์นะครับ เป็นอาจารย์ประจำอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าครับ ห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการวงจรไฟฟ้าครับ
ค่ะก็วันนี้พวกหนูมาที่นี่ก็เพราะอยากให้อาจารย์มาลองสาธิตหรือว่าอธิบายให้พวกหนูฟังค่ะว่าห้องนี้ใช้ยังไงเครื่องนี้ใช้ยังไงก่อนอื่นหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าเครื่องนี้เนี่ยคืออะไรคะ
ได้ครับเครื่องมือในห้องนี้นะครับจะมีหลักๆนะครับพื้นฐานอยู่ 4-5 อย่างนะครับ อย่างเช่นเจ้าเครื่องนี้นะครับเขาเรียกว่า function generator นะครับเป็นเครื่องมือกำเนิดสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับเขาเรียกว่า oscilloscope นะครับเป็นเครื่องมือสำหรับวัดสัญญาณไฟฟ้าต่างๆนะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็เป็น DC power supply ครับเป็นเครื่องจ่ายแรงดันไฟฟ้าทางด้าน DC ครับส่วนกล่องนี้ก็เป็นกล่องอุปกรณ์ที่นักศึกษาจะใช้ทดลองในแต่ละใบงานครับ
ค่ะงั้นหนูอยากให้อาจารย์ลองสาธิตเครื่องนี้ให้พวกหนูดูหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าอยากรู้การทำงานของมัน
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลย
ครับ ครับเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตวิธีการต่อวงจรแล้วก็วัดสัญญาณเบื้องต้นให้ดูเนาะสำหรับนักศึกษานะครับเวลามาเรียนเนี่ยนะครับนักศึกษาเขาจะหยิบตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับในกล่องมาต่อที่บอร์ดทดลองตรงนี้นะครับต่อเสร็จเขาก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับในการจ่ายสัญญาณนะครับแล้วก็วัดสัญญาณนะครับแล้วก็บันทึกผลการทดลองของแต่ละคนไปนะครับอย่างเช่นนะครับตัวนี้ function gen นะครับ เรานักศึกษาก็ต้องตั้งใบงานนะครับตั้งใบงานแล้วก็ความถี่แรงดันต่างๆนะครับตามใบงานการทดลองนะครับเสร็จแล้วนักศึกษาก็จะนำสายสัญญาณของ function gen นะครับกับสายออสซิโลสโคปเนี่ยมาวัดนะครับ การวัดสัญญาณนะครับอย่างเช่นรูปสัญญาณได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ได้เป็นลักษณะนี้นะครับนักศึกษาก็จะต้องมาทำการอ่านค่าสัญญาณทางด้านไฟฟ้าจากหน้าจอของออสซิโลสโคปนี้นะครับว่าเป็นไปตามทางทฤษฎีกับทางปฏิบัติตรงกันไหมนะครับของแต่ละใบงานครับ
ค่ะหนูก็มีคำถามค่ะที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้หนูก็มีคำถามว่าทั้งวิศวะเครื่องกลที่พี่เขาเรียนแล้วก็วิศวะไฟฟ้าเนี่ยค่ะเครื่องเนี้ยสามารถไปประยุกต์ใช้ในการทำงานตรงส่วนไหนบ้างอะค่ะ
ครับจริงๆเครื่องนี้นะครับจะเน้นทางด้านไฟฟ้าเป็นหลักนะครับแต่ทางเครื่องกลก็สามารถที่จะไปวัดสัญญาณทางด้านเครื่องกลได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นการวัดสัญญาณตามเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่มีขนาดเล็กเครื่องนี้ก็จะวัดแสดงออกมารูปในรูปของสัญญาณจากตัวเซ็นเซอร์ต่างๆครับ
อ๋อมันก็มีความสำคัญแต่ละด้านสายงานที่เขาเรียน
ใช่ครับ ทุกสาขาใช้ได้หมดครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เรากำลังจะไปห้องอะไรกันเหรอคะ
เราจะไปห้องปฏิบัติการเครื่องกลกันค่ะ
อ่างั้นไปกันเลยดีกว่า
ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ชื่ออะไรคะ
ครับผมอาจารย์มนเทียนแก่นสนครับ
และห้องนี้ที่เราอยู่เนี่ยเป็นห้องปฏิบัติการเครื่องกลใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วหนูอยากรู้ว่าห้องนี้มันมีอุปกรณ์อะไรมากบ้างคะเพราะว่าเห็นเยอะมากเรียกไม่ถูก
ก็สำหรับงานเครื่องกลึงนะครับแต่เป็นเครื่องจักรที่ใช้ลดขนาดของเพลาเหล็กครับก็คือในอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะเป็นเพลาสำเร็จรูปอาจจะมีขนาดที่มันใหญ่นะครับยกตัวอย่างเช่นเพลาของตัวมอเตอร์อาจจะมีขนาดสัก100มิลนะครับวัตถุดิบของเพลาเนี่ยมาประมาณสัก120มิลก็ใช้เครื่องกลึงเนี่ยในการลดขนาดนะครับแล้วก็มีเรื่องของพิกัดความเผื่อเรื่องของ ตัวระยะนะครับที่ต้อง พอที่จะต้องพอดีกับการสวมเพลาด้วยนะครับสวมลูกปืนด้วยนั่นเองนะครับก็เลยมีให้เรียนเรื่องของการใช้งานเครื่องกลึงนะครับในการลดขนาดชิ้นงานนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับเครื่องเชื่อมไฟฟ้าเนี่ยจะเป็น เครื่องจักรหรืออุปกรณ์นะครับที่ใช้สำหรับการยึดเกาะชิ้นงานนะครับโดยใช้หลักการอาร์คของกระแสไฟฟ้านะครับทำให้ตัวโลหะ นะครับมันหลอมละลายติดกันนั่นเองนะครับแล้วก็มีการเติมลวดเชื่อมเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะพอน้องชมวิวได้ฟังไปแล้วน้องอยากลองทำดูไหมคะ
ได้นะครับ <laughs> ได้ครับมันไม่ยากมาก
อยากค่ะไม่เคยทำอยากลองอยู่เหมือนกันน่าสนใจอะ
ครับผม ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์พาเชื่อมดีกว่าค่ะ
ได้ครับได้ครับได้ยินดีครับ
โอเคดีเลยค่ะสักหนึ่งอย่าง <laughs> ไปกันเลยค่ะ
ครับผม
อ้าวเมื่อกี้น้องชมวิวได้ลองทำไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ต้องบอกว่าสนุกมากค่ะไม่เคยลองทำอะไรอย่างนี้แล้วแบบเห็นแต่ที่บ้านเห็นแต่พ่อทำก็ไม่คิดว่ามันจะแบบยากอยู่นะก็มันก็เหมือนงานผู้ชายเนาะแต่ว่าผู้หญิงก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะคะทำได้แล้วก็สนุกด้วยลองมาทำอะไรใหม่ๆตอนแรกก็กลัวแล้วพอได้ทำไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ
อยากลองหาแฟนเป็นวิศวะดูไหม
น่าสนใจ เอาล่ะจบ mission นี้ชมวิวก็คิดอยู่นะคะว่าคุณมีแฟนเป็นวิศวะดีไหม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
แล้ว พี่ชิชม รู้สึกว่าวันนี้น้องทำได้ดีไหม
วันนี้ถือว่า ทำได้ดีมากสำหรับมือใหม่ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยใส่ชุดเกราะวันนี้ค่ะ
ขอชื่นชม
เห็นเอื่อยนอกใจ อยากแปลงร่างเป็นไอรอนแมน
<laughs> น่ารักและเป็นเกียรติและที่บอกว่าวิศวะทำไมต้องใส่สอบทุกคนรู้หรือยังคะเมื่อกี้หนีติดเสื้อเต็มเลย <laughs> โอเคค่ะอยากให้ทุกคนมาลองกันเยอะๆนะคะสำหรับคนที่สนใจ หลังจากที่ได้ไปลองเรียนลองเล่นของคณะวิศวกรรมศาสตร์มานะคะชมวิวก็เห็นแล้วว่าวิศวะเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อช็อปตลอดเวลานะคะแต่ก็แล้วแต่บางรายวิชาเนาะแต่ก็ถ้าใส่แล้วอ่ะมันก็เท่ดีใช่ไหมคะแบบนี้แบบนี้ เท่ใช่ไหม แล้วเราก็ได้ไปเห็นผลงานของสาขาวิศวกรรมเครื่องกลแล้วนะคะว่าผลงานเนี่ยเป็นที่ประจักษ์จริงๆเพราะว่าทำมาตรฐานระดับสากลไว้ค่ะซึ่งเป็นผลงานของดร.เกียรติศักดิ์ของเรานะคะผู้เป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะและช่วงต่อไปนะคะเรามีกิจกรรมสนุกๆรอเราอยู่เราไปรับชมกันเลยค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Q&U นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องถามเหตุผลของพี่ชี้ชมว่าทำไมถึงเลือกเรียนคณะและสาขานี้คะ
ค่ะที่เลือกเรียนคณะและสาขานี้นะคะเพราะว่าสนใจกลไกของเครื่องจักรค่ะแล้วก็เป็นสาขาที่มีอาชีพหลากหลายค่ะ
ค่ะเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะคะและกลุ่มของเราเนี่ยก็ยังเตรียมเกมสนุกๆมาให้เล่นกันนะคะก็คือเกมจังก้านั่นเองค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะคะเราไปรับชมกฎการเล่นเกมกันเลยค่ะไปดูกันเลย
คำอธิบายเกม สลับกันดึงเจงก้า หากใครตอบไม่ได้จะถูกทำโทษ และหากใครทำเจงก้าล้มจะเป็นผู้แพ้ โดยผู้ชนะจะสามารถให้ผู้แพ้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
เอาละค่ะหลังจากที่ฟังกฎการเล่นเกมไปแล้วนะคะเราต้องหาผู้แพ้ผู้ชนะในการเล่นคนแรกดีไหมคะพี่ชิชมเรามาชูชูชุบกันดีกว่าอ่ะ1
ดีเลย
2 3ชูชูชุบ ค่ะ ให้พี่ชิชมเล่นคนแรกกันเลยนะคะเอาเลยค่ะพี่ชิชมหยิบเลยค่ะ ไว้ง่ายได้เหลือเกินเลขอะไรคะ
เลข10ค่ะ
เลข10
PU มีกี่วิทยาเขตคะ อะไรบ้าง
มี3วิทยาเขตค่ะมีขอนแก่นบางเขนแล้วก็ชลบุรีค่ะ
เฮ้ยเก่งอ่ะ อ่ะต่อไปก็ตาชมยงแล้วนะคะ อันไหนดีนะ อันนี้ดีกว่า จะล้มแล้วนี่ <laughs> เลข27ค่ะ
สถานีรถไฟฟ้า BTS หน้ามอ คือสถานีอะไรคะ
เป็นคำถามที่ยากมากเลยนะคะขอตอบว่าสถานีบางบัวค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่ชูชมต่อเลยค่ะ
โอเคค่ะ อืม
เลิศ ไม่มีเลยค่ะอ่ะงั้นชมเบลจับต่อ เอาละเราจะได้ผู้แพ้ผู้ชนะกันตอนไหนนะ อุ้ยมือสั่น <laughs> อ่ะไม่มีเลขค่ะพี่ชมจับต่อเลยค่ะ เอาแต่ฝั่งนั้นเหรอพี่ <laughs> จะลงนี่โอเค
คำถามต่อไปนะคะคือ สีประจำมหาวิทยาลัยคือสีอะไรบ้างคะ
สีฟ้ากับสีชมพูค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เก่งอีกแล้วบ้าชมงงใจโอเคต่อมา อุ้ยมือสั่นอะโอ้ยอ๋อ อ้ายแรงอ่ะ อ้ายแรงอ่ะ อ่ะไม่มีเลขค่ะพี่ชมต่อเลยค่ะจะชนะไหมเนี่ยวันนี้ อ่าตอนนี้แหละอ่ะตอนนี้แหละ อืมยังรอดยังรอด
19ค่ะ
19ค่ะ
อัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยคือดอกอะไรคะ
ว้าว
ดอกบัวปะคะ
ถูกค่ะ แต่มีอีกนะ
ถูกอืม
เป็นดอกบัวหลวงสีชมพูค่ะ
อ่าก็ให้ไปให้ไปให้ไป
ให้ให้ให้
ดอกบัวดอกใจ อันไหนดีนะ อืมตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละอุ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อ่า เลข5ค่ะ
คำถามต่อไปนะคะคือ SPU เป็นมเอกชนอันดับหนึ่งของ Thailand Top University ปีไหนคะ
มอของเราค่อนข้างโด่งดังนะคะก็ต้องเป็นปี2567และรวมถึงปี2568ปีนี้ด้วยค่ะเพราะว่ามอเรานี่ top one อยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไปค่ะ อืม อ๋ออ๋อไม่ต้องเก่งนะคะไม่ต้องเก่ง โอเค
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ ตายละ ตายละ โอ้ยตายละอุ้ย อยากได้อยู่ ไม่มีเลขค่ะพี่ชมต่อเลยค่ะ อืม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 ดีมากเลยพี่ อ้าไม่มี
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ได้ละช่วยอยู่ตายแน่เลยเนี่ยมือก็สั่นเนี่ย เฮ้ยทำไปเล่น เฮ้ยทำไปเล่น ได้เลข12ค่ะ
ถามคือผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยคือใครคะ
ไม่มีใครไม่รู้นะคะก็ต้องเป็นดรสุภุคยาพรนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไปค่ะพี่ชิลมสู้ๆนะคะ <laughs> โอ้เกมนี้ค่อนข้างเดือดนะคะเอาล่ะค่ะลุ้นไปพร้อมกัน อ่า
16ค่ะ
คำถามต่อไปนะคะคือสาขาของระดับปริญญาตรีมีกี่สาขาคะ
น่าจะ36ใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกได้ไงอ่ะพี่ชิชมเก่งมากเลยอ่ะ <laughs> ชมยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ตายละตายละตายละเห็นผู้แพ้หรือยังคะทุกคนนี่แหละตานี้แหละ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เลือกที่เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
เฮ้ยทำเป็นเล่น อ้าวเล่น เฮ้ยรอดได้ไงวะ เลขหนึ่งค่ะพี่บิว
ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยคือต้นอะไรคะ
ยากมากต้นหูกวางหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่นะคะ
งั้น
อีกทีหนึ่งนึกดีๆนึกดีๆนึกดีๆ
คิดไม่ออกเลยค่ะพี่บิวขอยอมแพ้ค่ะข้อนี้ขอยอมแพ้ค่ะ
ต้นไม้ของมหาวิทยาลัยนะคะคือต้นปาล์มขวดค่ะ
อุ้ยแรงมากพี่ชิชมรู้ไหมคะ ใครๆก็อาจจะคิดว่าต้นหูกวางค่ะเพราะนั่งบ่อยมากอ่ะพี่ชมต่อเลยค่ะ
อาจจะ จบเลยก็ได้นะ
แรงมากเราแพ้เมื่อกี้พี่ชมอาจจะแพ้ก็ได้นะคะรอบนี้ เฮ้ย
24ค่ะ
ศูนย์อาหารในมหาวิทยาลัยมีกี่แห่งอะไรบ้างคะ
มีสองที่ค่ะมีโรงเย็นกับโรงร้อนค่ะ
อืมเลิศ ถูกต้องถูกต้อง โอเคค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ ตายจริงชมวิวแพ้เหรอคะเนี่ยทุกคนคะเอาละค่ะ ตามกติกาคนแพ้ต้องโดนลงโทษอะไรนะคะ
ปะแป้งค่ะ
พี่ชิชมต้องปะแป้งน้องชมวิวนะคะ <laughs> พอหรือยังคะพี่ชิชมเอาต้องถามชมวิวเนาะโอเคเอาแป้งมาเลยค่ะ แล้วก็ถึงตอนที่จะต้องลงโทษกันแล้วนะคะซึ่งไม่อยากให้ถึงเลยนะคะตอนนี้ก็ขอเปิดตัวสิ่งที่จะนำมาลงโทษในวันนี้เลยค่ะเอามาเลย แป้งเย็นกันเลยทีเดียวเชียวนะคะตางูในตำนานเอาละเอาไงพี่ชิชา
สวัสดีค่ะชื่อชีชมค่ะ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 
ชิชมพร้อมที่จะลงโทษชมวิววันนี้หรือยังคะ
พร้อมมาตั้งแต่เล่นเกมแล้วล่ะค่ะเมื่อกี้เลย
น่าจะเอ็นดูน้องอยู่พอสมควรโอเคเอาเป็นพอพิธีพอ
โอเค
น่ารักมินิมอล
Oh my lady, she move her body, she move her body. ออกร่าเริงในยามรา
แค่นี้พอใช่ไหมคะโอเค
ก่อนจะเข้าช่วงสุดท้ายนะคะ ก็มีคำถาม อยากให้ทั้งสองคนบอกเหตุผลที่ควรมาเรียนที่ SPU นะคะ สัก3ข้อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะงั้นข้อแรกนะคะก็คือผู้ชายหน้าตาดีค่ะข้อ2ได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงข้อ3จะขายไม่ได้เลยนะคะก็คือเรื่องแฟชั่นของมอเรานั่นเองค่ะอันดับหนึ่งเลยแล้วคุณพี่ชิชมนะคะ
ค่ะพี่คิดว่าน่าจะเป็นการเดินทางสะดวกมากกว่าแล้วก็มีคณะให้เลือกอย่างหลากหลายแถมยังมีทุนด้วยนะคะอย่างเช่นทุน Portfolio 3D ทุนโควต้าแล้วก็ทุน Influencer ค่ะ
ว้าว น่าสนใจเลยทีเดียวเชียวนะคะเอาละค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ พี่ชี้ชมมีอะไรอยากจะถามไหมคะ
ค่ะพี่อยากถามน้องชมวิวว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ลองไปเรียนกับคณะวิศวะของเราค่ะ
ค่ะ ก็จะบอกว่ารู้สึกดีมากๆนะคะ ที่ได้ไปลองเรียนลองเล่นค่ะคณะวิศวะนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเราเรียนนิเทศอะเราไม่เคยได้จับอุปกรณ์และลงมือทำจริงขนาดนี้ เพราะว่าพอได้ไปทำแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเครื่องกลเนี่ย มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันเรามากนะคะเรารู้สึกว่าการได้ลงมือทำหรือว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆ นอกจากสายงานนิเทศเนี่ยก็รู้สึกว่าวิศวะก็เป็นอีกคณะหนึ่งอีกสาขาหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะและก็แนะนำให้ทุกคนมาเรียนค่ะ ค่ะ แล้วพี่ชี้ชมมีอะไรอยากจะฝากเล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนที่นี่บ้างคะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่นี่นะคะไม่ต้องกังวลว่าจะเรียนยากหรือว่าไม่มีเพื่อนนะคะภายในของเราเนี่ยมีกิจกรรมแล้วก็มีสังคมดีๆมีอาจารย์ที่ปรึกษาดีๆค่ะ สำหรับน้องๆที่เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายสามารถเรียนได้เหมือนกันหมดนะคะไม่ต้องกังวลว่าจบไปจะไม่มีอาชีพงานทำเรามีแผนงานรองรับค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบภายในระบบอุตสาหกรรมหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้นอย่างเช่นเป็น site Eng design Eng หรือว่า consult ก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะคะ น้องๆรับชมและรับฟังและนำไปตัดสินใจกันได้เลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เราไปรอดูกันดีกว่าว่า EP ต่อไปจะเป็น EP ของคณะอะไรสำหรับวันนี้ OCM Universe จากกลุ่มชีโต๊ดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ปิดกองนะหรือว่าชีโต๊ดด้วย เอาไง ชีโต๊ดปิดกองแล้วก็เย่กันนะ โอเค ชีโต๊ดปิดกอง
แล้วถ่ายทำเป็นรูปนิ่งไว้จะได้ไม่แคป